สิทธิ์ก็หาว่าต่อต้านไม่ทำตาม ศึกษาหาความรู้เพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัวก็ถูกมองว่าไม่รักชาติ แล้วเราจะมีชีวิตที่ปลอดภัยได้อย่างไร ได้โปรดส่งคืนความสุขความยุติธรรมมาให้เราด้วยเถิด ขอบคุณค่ะ
รอมือละเป็นหญิงสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องกลายเป็นนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชน หลังนายอันวาผู้เป็นสามี ถูกจับในคดีฆ่าตัดคอดาบตำรวจสัมพันธ์อ้นยะลา ตำรวจสภ.ยะรังจังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม ปี 2548 รอมือละบอกว่าช่วงที่มีการควบคุมตัว อันวาถูกต่อรองจากเจ้าหน้าที่ให้ยอมรับผิด และจะกันให้เป็นพยานก่อนปล่อยสู่อิสรภาพ แต่อันวาปฏิเสธมาโดยตลอด เพราะตัวเองไม่ได้กระทำความผิด สุดท้ายเขาต้องติดคุก ทั้งๆที่เพิ่งแต่งงานกับรอมิละได้เพียง 2 ปี โดยที่หลักฐานต่างๆไม่มีน้ำหนัก ขาดความน่าเชื่อถือ 10 ปีแล้วที่อันวาติดคุกในคดีความมั่นคง รอมือละผู้เป็นภรรยา พยายามเรียกร้องสิทธิในกระบวนการยุติธรรมมาโดยตลอด เพราะนอกจากตัวเองแล้ว ยังมีอีกหลายครอบครัวที่ถูกกระทำคล้ายๆกัน
อันวาเป็น case study หลาย ๆ เรื่องเป็นกรณีศึกษาเนี่ยเพราะเราเห็นปัญหา เพราะว่ามันทำให้ประชาชนไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม คือพอมันไม่สามารถตอบว่าความผิดอยู่ตรงไหน ความผิดอะไร ความชัดเจนมันไม่ชัดแจ้งเนี่ยมันทำให้คนไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมไงพอไม่เชื่อมั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยคนก็จะไม่ยอมขึ้นศาลจะไม่ยอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม มันก็เป็นปัญหาอื่นตามมานึกออกไหม
แล้วมันจะอะไรตามมาถ้าเป็นอย่างนั้น
ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าถ้าไม่ขึ้นศาลทางการเนี่ยก็จะเชื่ออยู่แล้วว่าคนที่เขาสงสัยเนี่ยเป็นผู้ผิด
ในงานแถลงข่าวสถานการณ์สิทธิมนุษยชนของแอมเนสตี้ประจำประเทศไทย รอมือละได้มีโอกาสพบกับรองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเป็นครั้งแรก และได้รับการตอบรับว่าจะให้ความช่วยเหลือสามี เท่าที่อำนาจฝ่ายบริหารจะทำได้
เขาเรียกว่าโดยอำนาจอธิปไตยของเราเนี่ยทาง UN เนี่ยมันก็เป็นข้อเสนอแนะอะค่ะเรามันผ่านกระบวนการอะไรทั้งหลายทั้งปวงไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่พี่จะแนะนำนะคะก็มี2กรณีก็คือว่า ขอพระราชทานอภัยโทษซึ่งทางเรือนจำก็คงจะแนะนำ
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันที่2ก็เรื่องของการรื้อฟื้นคดีหากว่ามีหลักฐานใหม่พบว่าต้องเป็นพยานหลักฐานใหม่นะคะ
รองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพบอกว่า ตอนนี้กำลังเสนอร่างพระราชบัญญัติกองทุนยุติธรรม ซึ่งจะช่วยเหลือทั้งการตั้งทนายเพื่อสู้ความ และช่วยเหลือทางด้านการเงิน คาดว่าจะผ่านสภานิติบัญญัติแห่งชาติในเดือนมิถุนายนนี้ การขัดแย้งกันด้วยอาวุธในจังหวัดชายแดนใต้ เป็นหนึ่งในประเด็นด้านสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยที่แอมเนสตี้เป็นห่วง มีการใช้กฎหมายพิเศษจับกุมชาวบ้านโดยพลการ ทั้งยังมีกระบวนการยุติธรรมที่ไม่โปร่งใส จนทำให้คนในพื้นที่ไม่ให้ความร่วมมือ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว ความไม่สงบชายแดนใต้ จึงกลายเป็นปัญหาที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น กฤษณะภูมิรินทร์ถ่ายภาพ ทันพิสิทธิ์และบำรุงชัยเนชั่นทีวี รายงาน
ครับนอกจากปัญหาจะซับซ้อนแล้วฝ่ายความมั่นคง แล้วก็ฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐเองยังตามไม่ทันผู้ก่อเหตุนะครับหลังจากที่เกิดเหตุมาอย่างต่อเนื่องเอาง่ายๆเลยที่นราธิวาสผ่านมาแล้ว1สัปดาห์
ค่ะ
ก็ยังไม่สามารถที่จะแกะรอยได้แม้ว่าจะเตรียมจะออกหมายจับนะครับแต่ว่าสภาพจิตใจของชุมชนที่อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุต้องเข้าไปฟื้นฟูด้วย
ค่ะ